เธอคิดเหรอว่าคนอย่างไอ้เชษฐ์อ่ะมันจะแค่พากินพาเที่ยว มันหว่านพืชมันก็ต้องหวังผล และผลที่มันหว่านเนี่ย มันก็คือเพื่อนของเรา ถ้าเกิดเราไม่ช่วยอ่ะแล้วใครจะช่วย
เจ้าชู้มันผิดตรงไหนวะเราเป็นผู้ชายยิ่งหญิงเยอะยิ่งแมนเว้ย
เอ็งอะเป็นผู้หญิง หัดสงวนท่าทีซะบ้าง
ถ้ามันเกิดพลาดท่าเสียทีท้องขึ้นมา มันจะไม่ยิ่งแย่ไปกว่านี้หรอ
นายรู้ไหมว่าเราท้อง
ใครจะไปรักผู้หญิงใจง่ายอย่างเธอ ได้มาง่ายๆจะมีค่าอะไร